นี่ครับสาวเชียงไฮ้ วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะพี่น้องนี่ครับ เพิ่นกะ หลั่งไหลมาเที่ยวชมริ้วขบวนครับ
มียาดมไหมคะ ขอบคุณค่ะ เจอน้องเดี๋ยวได้
วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ หลั่งไหลมาชมริ้วขบวนครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่คือวัดโพนะครับวัดพระเชตุพน วิมลมังคลารามเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการแห่ริ้วขบวนครับ พิธีสืบชะตาหลวงครับ สมมงคลเนาะ ด้านนี้เป็นทางออกเนาะ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับพี่น้อง วันนี้คนเยอะจริงๆครับขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวชมริ้วขบวนนะครับ พิธีสืบชะตาหลวง สมมงคล อยู่ที่วัดโพครับ อีกสักครู่ก็จะแห่ริ้วขบวนเนาะนี่ครับวันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับเพิ่นก็มาเที่ยวที่วัดโพแล้วก็มาส้มริ้วขบวนครับเริ่มแห่แล้วครับ ลั่นของชัยแล้วครับ งามเด้ครับอันนี้ก็เป็นริ้วขบวนเนาะนี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับมาส้มริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติครับ เริ่มแล้วครับ สวยสวยครับ
หมด ยังยัง
ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งวันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับพี่น้องมาส้มริ้วขบวนครับนี่ครับ โอ้โห วันนี้โชคดีสุดๆครับวันนี้นี่ครับ นี่ครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับอยู่กันเต็มครับด้านพูนก็คือท่าเตียนครับ ด้านนี้ก็คือวัดโพครับ เริ่มแล้วครับ
เดี๋ยวนับถอยหลังให้นะเดี๋ยวนับถอยหลังให้สิบวิ มีตรงไหน error ไหมรีบแจ้งมีไหมมีใคร error ไหม อ่าโอเคพี่รอไม้ก่อนมาไม้มีเพิ่มอีกเยอะไหมอ้วนวิ่งเข้าไปดูหน่อยดิมีมาเพิ่มอีกกี่ไม้
โอ้โหวันนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะจริงๆครับ
รับทราบครับไม้ไผ่กี่ไม้ออกครับ จะไหลเลยนะ แล้วไม้ออกมา อ่าไม้ไผ่ติดครบก็แจ้งไปครบหมดแล้วไม่ชัวร์แล้วนะพี่จะถอยแล้วนะไม้ไผ่ครบนะ เฮ้ยเช็คดีๆดิ เอาแล้วถอยแล้วนะ ห้าสี่สามสอง
มาแล้วครับ
เริ่มครับ
สวยสวยครับทุกคนนี่ครับ นี่เป็นสาวเหนือครับ สวยงามครับพี่น้องนี่ครับโอ้โห นี่ครับด้านพูนก็เป็น ชุด นกกิงกะหลานะพี่น้องด้านพูนครับมาแล้วครับเป็นนกกิงกะหลาครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆครับ มาแล้วครับเป็นสาวเหนือนี่ครับพี่น้องเป็นสาวเหนือครับ นี่ครับ แต่งตัวแบบสาวไทยใหญ่ครับสวยสวยนี่สาวเหนือสาวเหนือ โอ้โห สวยจริงๆ นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 โอ้โหวันนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะจริงๆถือว่ามีความโชคดีเนาะนี่ครับพี่น้องมานี่ครับด้านนี้เต็มเต็มครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับงามเด้ครับโอ้โห วันนี้ถ้าใครมาแถว ท่าเตียนแถววัดโพถือว่าโชคดีนะครับทุกคนนะครับ เป็นริ้วขบวนเนาะนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยงามเด้สาวเหนือครับนี่ครับสาวเชียงราย พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปยากมากครับคนหลายครับ คนก็หลั่งไหลมาชมริ้วขบวนเนาะนี่ครับ
คือขอมีลูกแค่นั้นก็พอแล้วสวยไม่สวยไม่เป็นไร ให้เขาอ่านด้วยเออมางาน
โอ้โห วันนี้ สุขใจสุขใจวันนี้โชคดีมากครับ ได้มาชมริ้วขบวน เฉลิมพระเกียรติครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ จะแห่เข้าไปที่วัดโพครับ มาแล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นฟ้อนนกกิงกะลาครับ จากภาคเหนือครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามเนาะนี่ครับ เป็นเจ้าเหนือเจ้าเหนือ <laughs> โอ้โห สวยจริงๆนะครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับ มาเที่ยวเมืองไทยก็ได้มาชมริ้วขบวนเนาะ อ๋อพูนครับพี่น้องเลยครับ โอ้โห วันนี้คนเยอะจริงๆครับ มาตรงนี้ก็จะเลี้ยวเข้าไปที่วัดโพเนาะนี่ครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าไปที่วัดโพครับพี่น้องนี่ครับ สวยงามเนาะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามครับ นี่ครับ เป็นบางฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับ มาหาถ่ายรูปมาหาถ่ายคลิป ใครมาเที่ยววันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ นี่ <laughs> โอ้โหสวยสวย ว้าว <laughs> โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เฮามาครับส้มครับคลิปนี้ บ่าวนัดก็ได้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาชมริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติ เนื่องใน วโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่สิบมีพระชนมายุเท่ากับในหลวง รัชกาลที่หนึ่งนะครับ สุดงดงามครับพี่น้องครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติก็เริ่มเข้ามาถ่ายรูปเริ่มเข้ามาถ่ายคลิปครับ โอ้โหวันนี้ สุขใจสุขใจครับ ถ้าใครมาวันนี้ถือว่ามีความโชคดีนี่เป็นสาวหมวยเป็นสาวหมวยสวยสวยนี่ <laughs> โอ้โห ว้าวนี่ครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ <laughs> เป็นสาวเหนือครับนี่ครับเป็นสาวเหนือแต่งตัวเป็นสาวเหนือนี่ครับ <laughs> น่ารักจริงๆนี่ครับ <laughs> ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศอย่างเต็มที่เด้อครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นวันมหามงคลอีกวันหนึ่งของไทยเนาะ สวยสวย นี่ โอ้ สวยจริงๆ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นสาวญี่ปุ่นครับนี่ครับพี่น้อง <laughs> โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ